แล้วระหว่างที่เราห้อยคอมันก็ยิ่งทำให้เรารักพระเข้าไปใหญ่เพราะมันไปเจอประสบการณ์ผมขับมอไซค์ไปล้มถนนลูกรังเสื้อผมขาดหมดเลย แต่ตัวผมไม่เป็นแผลเลย ใจผมแม่งหายแวบปืนปากกาแม่งจ่อหน้าผมเงี้ย
ปืนปากกา
ปืนปากกา
จ่อหน้าพี่
จ่อหน้าผมเลยเพราะว่ามันเห็นก่อนแล้วว่าผมเดินไปวินาทีนั้นผมได้ยินเสียงแชะ
เรียกข้าว่าเซียนเทปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเซียนพระสายภาคเหนือกันบ้างครับถ้าพูดถึงพระคงลำพูนเขาผู้นี้ก็ไม่เคยน้อยหน้าใครกันเลยทีเดียวและวันนี้ครับผมถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมอาณาจักรของเขาและโดยเฉพาะเมื่อไม่นานมานี้นะครับที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่เขาเองก็เป็นผู้ประสบภัยเช่นกันเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราจะมาติดตามชีวิตของชายผู้นี้กันดีกว่าว่าเขาจะสนุกและกว่าจะเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้เขาผ่านอะไรกันมาบ้างและคุณผู้ชมครับที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดนี้เราจะมาติดตามชีวิตของชายผู้นี้คุณโจ๊กลำพูน โจ๊กลำพูนนี่คือปกติเป็นคนจังหวัดลำพูนเหรอ
ผมเกิดที่จังหวัดลำพูนบ้านผมอยู่ตำบลอุโมงค์แต่ว่าผมไปโตที่กรุงเทพเมื่อคือเมื่อตอนป สามเนี่ยผมก็ย้ายตามครอบครัวแล้วก็จนจบมหาลัยก็ถึงกลับมาอยู่ลำพูนอีกทีหนึ่ง
แปลว่าเป็นคนใช้ชีวิตในกรุงเทพตั้งแต่เด็ก
ถูกต้องครับ
ที่บ้านประกอบอาชีพอะไรพ่อกับแม่
แม่ผมเนี่ยเป็นแค่ก็แม่บ้านเฉยๆคุณพ่อผมเสียไปนานละ
เสียไปตั้งแต่เราเด็กๆ
เด็กๆครับผมโตกันนะแม่แม่ก็มีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง
แล้วพี่ได้เงินจากการเล่าเรียนจากการอะไรใครเป็นคนดูแล
ก็ก็ช่วยกันแม่แม่ผมด้วยน้าผมด้วยน้าผมเนี่ยเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตขายของผมก็เลยซึมซับการหาเงิน
ก่อนจะจบลำบากไหมชีวิตนะแต่ก็ไม่ได้ยากจนนะเพราะย้าย
ไม่มากเท่าเด็กตอนเด็กอะผมลำบากกว่าเพราะที่บ้านอะคือแทบไม่มีอะไรจะกินผมจะมีขนมกินเหมือนกับชาวบ้านเขาเนี่ยผมต้องไปหาปลาเพื่อเอาปลาไปขายแล้วถึงจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อขนมบ้างผมเข้าป่าช้าคนเดียวเพราะป่าช้ามันน่ากลัวเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าไปหาปลา
ตอนนั้นเรารู้จักผียัง
รู้แต่เรารวบรวมความกล้าเพื่อเข้าไปหาปลาในป่าช้าตอนกลางคืน
กลางคืนด้วย
กลางคืนก็ได้กินวันละสองมื้อก็รู้ละ
โอ้โหลำบากเนาะตอนเด็กนะพอมาอยู่กรุงเทพชีวิตก็เหมือนจะดี
ผมไปอยู่กับน้าเนี่ยป สี่ ป ห้าเนี่ยเวลาวันเสาร์อาทิตย์ผมไม่เคยมีวันหยุดเหมือนเด็กๆทั่วไปนะผมต้องไปทำงานอู่ซ่อมรถน้าเขยผมแปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
โอ้ชีวิตโคตรลำบากเลย
โอ้โหแม่ง
พี่โจ๊กจบอะไรมา
ผมจบช่างยนต์ที่ราชมงคลนนท์ไปเรียนปริญญาตรีต่อเนื่องจบวิศวกรรมเครื่องกลที่มศรีปทุม
ช่วงที่เรียนไปอ่ะเอาเงินจากไหนในการเล่าเรียน
ก็มีจากแม่บ้างน้าบ้างแล้วก็หาเองบ้างนะครับก็คือผมก็เล่นพระกอกแกกไป
อันนี้น่าสนละคำว่าเล่นพระกอกแกกเนี่ยมันเริ่มจากเมื่อไหร่ทำไมเราถึงสนใจพระ
ผมสนใจพระน่ะจริงๆตั้งแต่อายุสิบห้าเมื่อประมาณปีสามห้าเนี่ยคือญาติเขาให้พระผมมาไอเดียความเราอยากจะรู้ไงว่าพระอะไร
อืม
เขาเรียกพระอะไรแล้วบังเอิญไปเจอหนังสือพระว่ามันมีพระแบบเนี้ยลงหน้าปกในหนังสือเล่มนั้นเลย
พระที่เรามี
อ่าพระที่เรามีลองซื้อหนังสือเล่มนั้นมาอ่านแล้วทีนี้เนี่ยเราไปอ่านคอลัมน์อย่างอื่นมันทำให้เกิดเราเฮ้ยเริ่มสนใจแล้วก็ซื้อเล่มอื่นมาอ่านพออ่านปุ๊บยิ่งยิ่งอ่านยิ่งชอบยิ่งอ่านยิ่งชอบแต่ก็ยังไม่ได้จริงจังมากจนประมาณช่วงปีสามแปดที่ผมเข้าไปเรียนปวปวสดันมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มันชอบพระเหมือนกันก็เลยคุยกันถูกคอทีนี้ก็พากันไปเดินสนามบ้างอะไรบ้างแต่เล่นพระหลักร้อยพระย่อยๆอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเริ่มขยับตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยจนเรียนมหาลัยเนี่ยก็ไปเจออาจารย์ที่ชอบอีก
อืม อืม
ก็พากันไปเล่นที่มันขยายขึ้นไปอีก
อืม
ไปฝึกงานที่กรมชลก็ไปเจอพี่ๆในกรมชลเขาชอบพระกันอีกมันก็เลยทำให้เราชอบพระมากขึ้นแล้วก็เล่นแบบซื้อขายบ้างขาดทุนบ้างแต่ณเวลานั้นน่ะมันไม่เหมือนปัจจุบัน
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นคือการเล่นพระคือเล่นจากความชอบเพราะเชื่อในเรื่องพุทธคุณมันต่างจากการเล่นพระปัจจุบันที่เน้นการแสวงหาผลกำไรเป็นหลักผมก็เลยแบบไม่คิดว่าจะมีอาชีพเล่นพระผมยังคิดในเสมอตอนนั้นว่าคือผมจะต้องเป็นวิศวกรและส่วนการเล่นพระเนี่ย
อืม เป็นงานอดิเรก
อะไรงานอดิเรก
จำได้ไหมพระองค์แรกที่เราทำการขายซื้อขายมันได้ราคาอะไรยังไง
ที่ขายแล้วแบบได้ราคาจริงๆจังๆเนี่ยทำให้ผมคือพระร่วงนั่งกุม่วงค่อมคือผมได้มาตอนนั้นผมไปบ้านเพื่อนไปเจอเฮ้ยชอบอ่ะยังไม่รู้จักเลยนะ
อ่า ครับ
แต่เราดูแล้วน่าจะเก่าซื้อไปห้าร้อยพอซื้อเสร็จปุ๊บก็ไปเช็คปรากฏว่าแท้สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีที่รับเช็คพระองค์ละยี่สิบบาทอ่า
<laughs>
ตั้งแต่สมัยผมเรียนผมนั่งผมอยู่แถววงสว่างผมนั่งสายห้าสอง
อ่า
ไปที่มาบุญครองก็มันเมื่อก่อนมันจะมีศูนย์พระที่มาบุญครองผมก็ไปเช็คที่นั่นอ่ะ
ใครเป็นคนเช็คอะตอนนั้นเขาบอกเขามีศูนย์เหรอ
ตอนนั้นผมไม่รู้จักเขา เขามีศูนย์พระ
อ๋อเหรอ
แล้วเขาจะมีขึ้นป้ายเลย
อ่า
รับเช็คพระองค์ละยี่สิบบาทเนี้ย
แล้วพี่ไปเช็คเสร็จปุ๊บแท้
เขาบอกแท้
อ่า
อ่าแท้ทีนี้เราก็เลี่ยมห้อยคอเลย
อืม
แล้วระหว่างที่เราห้อยคอมันก็ยิ่งทำให้เรารักพระเข้าไปใหญ่เพราะมันไปเจอประสบการณ์ผมขับมอไซค์ไปล้มถนนลูกรังเสื้อผมขาดหมดเลย
อืม เออ
แต่ตัวผมไม่เป็นแผลเลย อีกอันนึงที่ทำให้ผมรักในพระก็คือหลวงปู่ทวดรูปไข่รุ่นสี่คือสมัยเรียนช่างกลเนี่ยมันก็ตามรุ่นพี่ไงไอ้เรื่องไปตีรันฟันแทงเป็นเรื่องปกติท่าน้ำนนท์เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่เขาจะต้องมารวมกันไม่ว่าจะนั่งไหนต้องมาต่อรถที่นั่นมันก็เป็นธรรมดาสถานที่ที่มันต้องมีเรื่องมันมีรถเมล์มาละลากมันลงมาเลยจากหลังรถไอ้เราก็โอ้โหคือเหิมไง
อ่า
น้องใหม่ต้องสร้างสร้างเบอร์ให้รุ่นพี่เห็น
อ่า
ผมขึ้นไปหลังรถหลังรถเมล์ประตูหลังฮะ
อ่า
พอก้าวขึ้นไปผมปุ๊บจะไปกระชากลงมา
อ่า
ใจผมแม่งหายแวบปืนปากกาแม่งจ่อหน้าผมเงี้ย
ปืนปากกาเนี่ยนะ
ปืนปากกา
จ่อหน้าพี่เลย
จ่อหน้าผมเลยเพราะว่ามันเห็นก่อนแล้วว่าผมเดินไปวินาทีนั้นผมได้ยินเสียงแชะ
โอ้ใจ
มันยิงแล้ว
จริงป่ะ
แต่ปืนไม่ออก
ลั่นไกลแล้วนะ
ลั่นไกลแล้วแต่ยิงไม่ออกแล้วระยะจ่ออย่างเงี้ยมันไม่มีพลาดอยู่แล้วแล้วผมได้ยินเสียงแชะปุ๊บเสี้ยววินาทีนั้นผมปัด
อืม อืม
มือมันเออแล้วผมรีบวิ่งลงมาตอนนั้นผมห้อยเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสี่
ครับ เหรอ
ครับผม
นี่คือปาฏิหาริย์ที่เราที่แบบว่า
ทำให้เราศรัทธาพระมันก็เลยเป็นที่มาว่าสมัยนั้นคือเล่นพระเพราะชอบพอผมกลับมากลับมาอยู่ลำพูนผมสมัครงานที่ไหนไม่ได้เลยก็คิดดูมีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งอะเรียกไปสัมภาษณ์สิบสามคนเพื่อจะเอาสิบสองคนผมแม่งยังเสือกเป็นคนเดียวที่ไม่ได้
อืม ตอนนั้นเราจบปริญญาตรีแล้วนะ
จบปริญญาตรีแล้วทำอย่างอื่นทำอะไรก็จนท้อไปหมดละเลี้ยงไก่ก็ไข้หวัดนกปลูกลำไยก็ราคาร่วงจนผมแม่งท้อละสงสัยต้องยอมที่บ้านแล้วกลับไปทำงานที่กรุงเทพจนญาติผมเนี่ยเขาบอกว่าก็ทำไมเล่นพระได้แล้วทำไมไม่เล่นพระเป็นอาชีพ
อืม เขาจุดประกายตรงนั้น
จุดประกายตรงนั้นผมก็เออกูมีพระร่วงนั่งกูมงคอมอยู่นี่หว่าผมก็เลยเอาไปขาย
เออ อืม
ขายบนพันทิปผมจำได้แม่นผมไปขายให้พี่แดงรามอินทราได้ หนึ่งหมื่น บาทอ่ะขายก็ขายหมื่น
อ่า
มันทำให้กูซื้อห้าร้อยขายได้ หนึ่งหมื่น กำไร เก้าพันห้าร้อย
พอตรงจุดนั้นขายได้หมื่นหนึ่งแล้ว
ครับ
คิดอะไรตอนนั้น
กูต้องเล่นพระละแต่ว่าณตอนนั้นเรามีทุนเนี่ยหนึ่งหมื่นญาติผมให้ยืมเงินมาอีก สองหมื่น
อืม
เพื่อเป็นทุนตั้งต้นจนผมมีทุกอย่างในวันนี้
ไปลุยยังไงต่อหลังจากนั้น
ก็เข้าสนามในลำพูนก่อนสมัยก่อนนั้นมันจะมีสนามวัดพระธาตุหริภุญชัยจะเริ่มรู้จักคนนั้นคนนี้บ้างแล้วก็ไปฝากตัวแล้วค่อยๆศึกษาพระลำพูนพระอะไรตามพี่หนุ่ยเจ็ดเจ็ดเป็นอาจารย์คนแรกของผมเลยพอต่อเนื่องไปก็ไปอยู่กับพี่เบิ้มพี่เบิ้มเชียงใหม่พี่เบิ้มนครพิงค์ก็เขาเห็นเห็นแววเราเขาก็สนับสนุนเราอย่างเงี้ยเอาพระลำพูนสวยๆมาให้เราขายเป็นจุดเริ่มสร้างชื่อที่ทำให้คนรู้จักโจ๊กลำพูน คือก่อนหน้านี้มีผู้ใหญ่หลายๆท่านพยายามชวนผมให้ไปเปิดร้านที่กรุงเทพ
ครับ ใครบ้างชวนพี่
เยอะมาก
จริงมาใช้คำว่าเยอะเลยเหรอ
ใช้คำว่าเยอะมากทุกคนบอกว่าผมต้องไปผมต้องไปจนมีอยู่วันหนึ่งพี่พักคุยบุญศิลป์วันนั้นเป็นงานประกวดที่เชียงใหม่พี่พักก็ถามผมว่าโจ๊กลงไปอยู่กรุงเทพกับพี่ไหมผมฮะยังไงผมไม่มีร้านแล้วจังหวะพอดีมีเพื่อนผมคนหนึ่งจะเซ้งร้านเขาพอดีในพันทิพย์พี่ชายอ่าพี่พักเขาก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่เซ้งร้านของเพื่อนคนนี้ให้ผมขออย่างเดียวขอให้ผมไปอยู่ด้วยความเมาบวกกับเราแบบเราเคารพนับถือพี่พักอยู่แล้วไงอ๋อได้ได้ได้พอตกปากรับคำไปแกกลัวผมเปลี่ยนใจ
เหรอ อืม
แกก็เลยบังคับให้ผมเนี่ยถ่ายรูปจับมือแกแล้วก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก เพราะแกรู้ว่าคนแบบผมเนี่ย
อืม
ถ้าเราพูดแล้วเราต้องทำตอนนั้นมันจัดเดือนสิงหาคมนะฮะกันยายนพบกับโจ๊กลำพูนที่พันทิพย์งามวงวานพอตกปากรับคำเรียบร้อยแล้วพอตอนเช้าสั่งเมากูทำอะไรลงไปวะเนี่ย แต่จริงๆมันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยนะ
แต่รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าวันนั้นเราเราไม่ได้แบบรับปากซีซัวว่า
เมาก็จริงครับแต่ไม่ได้รับปากซีซัวคือผมมองว่าคือผมอยู่เชียงใหม่ไม่ได้ละมันถึงเวลาแล้วครับ
แต่รู้ อืมจริงๆเซียนใหญ่ๆหลายคนเนี่ยชวนพี่
เยอะเยอะป๋าพยับคำพันธ์ก็เคยชวนเมื่อก่อนนะ
อ่า เนี่ยครับพี่คุยกับผมอยู่ระดับป๋าพยับอ่ะชวนพี่ไม่ไป
อ่า
แต่พอถึงพี่พักพี่ไปมันเกิดอะไรขึ้นแล้วผู้ชายคนนี้คือใครพี่พัก
ครับ ครับ คือพี่พักเนี่ยเป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งครูบาอาจารย์เป็นทั้งผู้มีพระคุณผมไปอยู่กรุงเทพเราคิดว่าเราอยู่เชียงใหม่เนี่ยนะในภาคเหนือเราก็แน่พอตัวเรื่ององค์ความรู้เรื่องอะไรเราแต่พอผมไปอยู่กรุงเทพเนี่ยโกใช่ไหมว่าผมมีความรู้สึกผมแม่งตัวเล็กมากคือคนที่มีความรู้เก่งๆเต็มไปหมดเลย
อืม
คือรู้คำว่ารู้มีความรู้และเก่งจริงๆเนี่ยคือเขาเก่งจริงๆและรู้คือรู้จริง
ครับ ครับ
ไม่ใช่รู้งูงูปลาผมไปถึงเนี่ยอยู่กรุงเทพใหม่ๆพี่พักต้องเอาผมไปปรับทัศนคติก่อน เมื่อก่อนผมเป็นคนที่หัวรุนแรงทำอะไรตามใจตัวเองแค่พิมพ์อะไรไม่เข้าหูผมไปถึงที่
ไปถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
ไปถึงหน้าบ้าน
พี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงฮะไอ
แนวคิดคืออะไรแนวแนวคิดในการซื้อพระ
อันดับแรกเลยคือให้เรามองอะไรในแง่ดีคำพูดที่แกสอนผมเนี่ยที่ผมชอบแล้วก็เอามาใช้มากที่สุดทุกวันนี้นะคือถ้าไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง
อะไรบ้าง
การคบคนเพราะผมต้องคบคนเยอะมากสังคมวงการพระมันเป็นสังคมพี่น้องสังคมผู้ใหญ่กับเด็กสังคมแห่งการเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการคบหาพบปะสมาคมคนวงการพระนะครับต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็ช่างคุณไม่มีทางอยู่คนเดียวได้เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีการคบหาสมาคม
อืม
พอการคบหาสมาคมกันเนี่ยถ้าเราไปคบแล้วเราไปคาดหวังถ้าเกิดเราไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเราก็ผิดหวัง
อืม
มันจะทำให้เกิดสิ่งเรื่องราวต่างๆนานาเพราะฉะนั้นคืออย่างอย่างแรกเลยพี่พักให้ผมเนี่ยเลิกคาดหวังแล้วให้รู้จักสู้ปัญหาอย่าถอยกับปัญหาหาวิธีแก้ไขปัญหาก็ปรับวิธีคิดผมอยู่หลายเดือนเหมือนกันเกือบปีพอเราได้วิธีคิดมีจิตใจที่ที่มาสงบเยือกเย็นขึ้น
อืม
อย่างมีการโพสต์ Facebook ท้าทายผมก็มีนะคนในเชียงใหม่คิดว่าเอาแล้วแต่กายผมว่าผมเฉย
อืม
ผมนิ่ง
อืมผิดแต่ก่อน
พิจารณากรเราสามารถชนะใจเราเองได้ด้วยความที่เราโตขึ้นด้วยและด้วยความที่ว่าพี่พักเขาสั่งสอนเรา
อืม
ซึ่งผมเนี่ยผมไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ใครผมจะพูดย้ำมาเสมอว่าสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้ผิดหวังในตัวผม
พี่โจ๊กบอกมาว่าพี่พักเป็นคน
ครับ
ดึงพี่โจ๊กเข้ามาในวงการเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อย
ก็ จริงๆโจ๊กเขาก็อยู่ในวงการนี้มานานแล้วล่ะในฐานะที่เซียนพระรุ่นน้องแล้วกันก็เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันและอีกอย่างเขาก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราแค่ต่างคนต่างทำงานทีนี้ก็ถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันก็เลยเอามาทำงานด้วยกันดีกว่าซึ่งคุณโจ๊กเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถหรือเขามี connection เยอะผมก็มีจุดเด่นของผมอีกแบบนึงคุณโจ๊กเขาก็มีจุดเด่นอีกแบบพอเอามารวมกันมันก็ใช้คำว่าเกิดพลังมากกว่า
วิถีชีวิตของผมนะครับผมไปอยู่กรุงเทพใหม่ๆเนี่ยเช้าตื่นมาแปดโมงออกกำลังกายเสร็จอาบน้ำสิบโมงไปเปิดร้าน
อืม
ที่พันทิพย์ห้าโมงถึงหกโมงเย็นปิดร้านนั่งส่องพระผมจะต้องติดพระเนี่ยกลับไปที่ห้องทุกวันวันละสองสามพิมพ์จำเรื่องพิมพ์จำอะไรให้ได้ในระหว่างนั้นเนี่ยเราสงสัยอะไรเนี่ยผมก็ไลน์คุยกับพี่พักตลอดเวลา
อืม ชีวิตทำแบบนี้มาเป็นปีไหม
เป็นอย่างเงี้ยอยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งจนความรู้ของเราอะเริ่มแน่นขึ้นอ่าพอแน่นขึ้นปุ๊บถึงจะเริ่มสร้างรายได้ผมลงไปปีสองปีแรก
เดี๋ยวนะ ไปนี่คือยังไม่ได้สร้างรายได้นะตัว
ยังไม่มียังไม่ได้สร้างอะไรคือแค่นิดๆหน่อยๆอ่าได้นิดๆหน่อยๆเพราะว่าความรู้เรายังไม่ถึงก็โกคิดดูว่าผมไปอยู่นะแม่งแบบผมกดดันถึงขนาดที่ว่าไปอยู่ใหม่ๆผมไม่เคยเจอสภาพแวดล้อมที่มาส่องพระแล้วมีคนมากดดันเราหน้าตู้เอายังไงจะซื้อไม่ซื้อ
โอ้อันนั้นคือความกดดันของ
ความกดดันของสนามในสังเวียนในในพันทิพย์
แล้วมันต่างกันยังไงเมื่อก่อนตอนที่อยู่ในเชียงใหม่
ผมอยู่นี่เนี่ยเรามีเวลาค่อยๆดูซื้อหรือไม่ซื้อค่อยว่ากัน
คนไม่ได้มามุงขนาดนี้
ไม่ได้มามุง แต่อยู่บนพันทิปอย่างเงี้ยคือของเข้าตู้อื่นนะแล้วก็พามาตู้เราแล้วก็ทั้งเจ้าของพระทั้งคนพามาคือยืนมองเรา
ครับ
ตกลงมึงจะเอายังไงมึงซื้อไม่ซื้ออะไรยังไงหนึ่งเราดูแท้ไหมถ้าดูแท้เราต้องซื้อ
ถ้าดูแท้ปุ๊บต้องซื้อนี่คือเซียนพระจบ
อ่าถ้าเรา อ่าถ้าเราดูไม่แท้เราก็ไม่ซื้อแต่ทีนี้ว่าสมมติพระเล่นกันห้าแสนแล้วมีคนจะขายสองแสน
อืม
คุณต้องมีคำตอบว่าคุณซื้อหรือไม่ซื้ออ่าถ้าแท้
ผม ถ้าซื้อถ้าแท้ก็ซื้ออยู่แล้ว
เราซื้ออ่าถ้าไม่แท้เราก็ไม่ซื้อถ้าเราไม่ซื้อหมายความว่าเราดูไม่แท้แต่ทีเนี้ยผมเคยไปเจอเหตุการณ์กดดันแบบเนี้ยตอนที่ลงไปอยู่นั่นใหม่ๆครั้งแรกผมดูพระแท้เป็นพระเก๊แล้วปล่อยหลุดด้วยความกดดันจากเหตุการณ์แรก
อ่า ครับ
ภายในอีกไม่เกินสัปดาห์หนึ่ง
อืม
เหตุการณ์ที่สองผมไปดูพระเก๊เป็นแท้และซื้อด้วยคือเล่นเอาจนแบบคือมันหมดความมั่นใจเลยทั้งที่เป็นพระสายเรา
อ่า อืม
เป็นพระที่เราซื้อขายมาแบบเยอะพอสมควร
มันมันแล้ววันนั้นซื้อไปเท่าไหร่พี่
สองแสนกว่าบาท
โอ้โห
โดนเก๊ โดนก็เอาไปไรช่างมันถือว่าเป็นบทเรียนผมต้องมาตั้งสติใหม่อาทิตย์ต่อมาเนี่ยถึงจะมีช็อตสร้างความมั่นใจเป็นพระรอดไม่ปรึกษาไม่ถามพี่พักไม่อะไรเลยเพื่อต้องคือเราต้องการช็อตที่มันเรียกความมั่นใจอะซื้อตอนนั้นซื้อสามแสนกว่าบาทแล้วขายได้ล้านล้านเอ็ดล้านสองมั้ง
อืม โอ้โห
ครับ
นี่คือพระฟุกนะ
อ่าถือว่าพระฟุกคือสำหรับผมนะไอ้คำว่าฟุกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อร้อยขายล้านเราซื้อได้แค่ราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็ม
อืม อืม
สำหรับผมถือว่าฟุกละ
อืม
และที่สำคัญคือมันได้ใช้ฝีมือคือบางคนเนี่ยไปคิดว่าคนซื้อร้อยซื้อพันแล้วขายเป็นล้านคนนั้นคนเก่งไม่ใช่คนเก่งคือคนที่ซื้อซื้อแพงๆแล้วขายได้แพง
อันนี้ถือว่าคนเก่ง
อันนั้นถือว่าคนเก่งเพราะอะไร
อันนี้คือยอดเซียน
ยอดเซียนเพราะเขาใช้ความรู้ประกอบในการซื้ออย่างจะซื้อองค์ห้าร้อยพันหนึ่งผมถามว่าถ้าเกิดมันเก๊มาเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไร
ถ้ามึงพลาดไปอ่ะมันคือเป็นการมึงเป็นการวัดดวงมากกว่าที่
มันไม่ได้เสียหายอะไร อ่าวัดดวงมากกว่าแล้วผมถามหน่อยว่าถ้าคุณจะคอยซื้อแต่พระถูกๆวัดดวงปีหนึ่งคุณจะได้กี่ครั้งกับคุณซื้ออย่างสมมติพระเล่นกันแสนหนึ่งคุณซื้อแปดหมื่นแล้วขายแสนหนึ่งแล้วคุณทำได้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆโกว่าไหนจะดีกว่า
แบบบ่อยๆดีกว่า
ใช่ไหม
มันกินได้ต่อเนื่องกินอยู่บ่อยๆ
ใช่
เผลอๆแม่งกินแบบ
จนตายครับเพราะว่าอะไรวงการพระเนี่ยมันไม่มีวันเกษียณคุณสร้างเครดิตกับวงการพระยิ่งนานเท่าไหร่ความอาวุโสของคุณจะยิ่งทำเงินให้คุณ
อ่า อย่างพี่พี่โจ๊กบอกว่าพระไม่มีราคากลางแต่มันก็จะมีราคาที่เขาซื้อกันอยู่อันนั้นมันจะถือว่าเป็นราคากลางไหม
ใช่ครับ มันไม่เชิงว่าเป็นเป็นเป็นราคากลางแต่ว่าคืออารมณ์ของนักเล่นพระเนี่ยมันจะมองออกว่าพระมันราคามันอยู่ที่เท่าไหร่
ควรจะ
อ่าควรจะ
อ่าฮะ
อ่าส่วนมันจะบวกลบกว่ากันน่ะมันแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับความพอใจของผู้ขายสมมติว่าสมเด็จคุณอาจจะซื้อมาสามสิบล้านถ้าคุณมีความสามารถคุณอาจจะขายได้สี่สิบล้านห้าสิบล้านแต่ถ้าคุณไม่มีความสามารถก็ไม่มีใครกล้าซื้อคุณ
จริงไหมที่เขาบอกว่าพระเนี่ยอยู่ในมือสมมติอยู่ในมือผมเนี่ยผมขายได้ประมาณนักสามล้าน
อ่ะฮะ อือฮึ
แต่อยู่ในมือพี่โจ๊กพี่โจ๊กสามารถขายได้สี่สิบล้านห้าสิบล้านก็มี
มันเป็นเรื่องของเครดิตอย่างถ้าแบบไม่มีใครรู้จักโกเลยมันไม่มีใครกล้าซื้อโกไงเพราะเขาไม่รู้ว่าพระองค์เนี้ยมันแท้หรือเปล่าแต่ถ้าอย่างอยู่กับผมที่ผมขายได้เพราะอะไรเพราะผมอยู่ในวงการพระมา
อืม
เขารู้ว่าเราสามารถรับผิดชอบเงินเขาได้
อืม
เวลาพระมีปัญหาเขามาคืนเราได้
รับผิดชอบยังไงอ่ะเพราะเราขายไปแล้วไม่เห็นจะต้องรับผิดชอบอะไรเลย
มันเป็นเรื่องของ ในวงการพระที่ว่าลูกค้าเขาซื้อเราไปแล้วเนี่ยเราต้องตามรับผิดชอบเรื่องเก๊แท้เขาตลอดชีวิต
โอ้โหดูแลกันตลอดชีวิตเลยเหรอ
อ่าดูแลตลอดชีวิตสอง เขาเดือดร้อนมาเขาสามารถมาขายคืนเราได้
แล้วเวลาพี่ออกไปปกติพี่ขายพระพี่จะมีใบมีอะไรไหม
ก็มีใบรับรองให้จากทางร้านด้วยแล้วก็จะที่สำคัญที่สุดคือถ้าแท้มันต้องแท้ทุกคนไม่ได้แท้แค่คนเดียวผมจะให้เขาเนี่ยลูกค้าเนี่ยเอาไปออกไม่ว่าจะของสมาคมผมจะให้เขาไปไปออกเองเลยหา
อืม พี่ซื้อกับผมไปพี่ไปเช็คเลย
อ่าพี่ไปเช็คเองเลย
ไปเช็คกับพี่เลย
อ่า
เอาพี่จะได้สบายใจ
อ่าได้สบายใจ
ออกแท้มา
ใช่
อ๋อ
แกเป็นคนใจดีครับพี่โต้งแต่ว่าคนที่ไม่รู้จักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมองว่าแกเป็นคนพูดจาผงผางพอเรามาอยู่ด้วยเนี่ยมีแต่ความเมตตาตั้งแต่สมัยผมมาอยู่แรกๆเนี่ยมีทีมงานที่อยู่กับพี่โจ๊กจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ตั้งแต่ผมมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีรุ่นต่อรุ่นไปได้ดิบได้ดีกันหลายรุ่นทุกวันนี้ก็ห่วงเรื่องเดียวเลยฮะเวลาแกโกรธใครเนี่ยแกจะค่อนข้างอารมณ์ร้อนนิดนึงด้วยสมัยเนี้ยมีผู้ใหญ่มีอะไรหลายคนคอยคอยแนะนำคอยห้ามปรามครับแกก็จะเบาลงครับ
อันนี้คือเป็นปรางอะไรพี่พี่โจ๊ก
อันนี้เขาเรียกว่าล้านนาฮะคือตอนที่บนดอยสุเทพอะ
ครับ
คือน้อยคนที่จะรู้ว่ามีพระพิฆเนศศิลปะแบบล้านนาอยู่ทางตรงทางขึ้นบันไดไหว้พระธาตุสองข้างจะมีแบบนี้ซึ่งเป็นปูนปั้นอายุเนี่ยหลากหลายร้อยปีแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ผมจะทำพระพิฆเนศสร้างพระพิฆเนศเนี่ย
อืม
เอาไว้บูชาเองที่บ้าน
ครับ
ผมก็ไปปรึกษาอาจารย์เชียงเนี่ยอาจารย์เชียงเขาบอกว่าบนดอยสุเทพอะมีองค์พ่อที่เป็นเป็นแบบของล้านนาแบบที่เราเรียกว่ากรมศิลป์เนี่ย
อืม
มีเยอะแล้ว
ครับ
ทำไมไม่ไปเผยแผ่บารมีท่านอันนี้เนี่ยผมตั้งชั่วคราวผมมีที่อีกแปลงหนึ่งผมจะทำเป็นเทวาลัย
อ่า โอ
อ่าผมจะ
้
อัญเชิญทำเทวาลัยและอัญเชิญท่านไปไปไว้ที่นั่นเพื่อให้คนทั่วไปได้มากราบไหว้
ครับ
อ่าเป็นการเผยแผ่บารมีท่าน
อืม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 
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
แท็ก สถาบันการันตี และประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม
นี่ผ่านมาแค่ครึ่งเรื่องเองนะครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของคุณโจ๊กลำพูนและอาณาจักรของเขาแต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเปิดกรุคลังวัตถุมงคลของคุณโจ๊กและพูดคุยถึงเกจิที่คุณโจ๊กนับถือยิ่งไปกว่านั้น secret ของเทปนี้นะครับคือคุณโจ๊กแกจะเปิดห้องเซฟภายในบ้านผมบอกเลยว่าเข้มข้นและสนุกกันเลยทีเดียวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่าครับ
เออพี่ผมแอบเห็นพี่ศรัทธาครูบา
ครับ ผมเป็นลูกศิษย์ท่านมาเนี่ยต้องมียี่สิบกว่าปีแล้วฮะตั้งแต่ท่านอยู่วัดวังมุยที่ลำพูนจนไปอยู่วัดพระธาตุดงศรีมา
ครับ อืม
ก่อนที่จะไปอยู่วัดแสงแก้วโพธิญาณ
อะไรทำให้เรารู้สึกศรัทธาครูบา
อันดับแรกคือเราทึ่งในในฌานท่านคือท่านทักผมเนี่ยนะเป๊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 ะหมดเลย
เหรอ
ครับในเรื่องที่เราไม่ได้บอกเราไม่ได้อะไรท่าน
อืม
นะครับเราจนมาสัมผัสกับท่านเนี่ยท่านก็มีความเมตตาเป็นห่วงเป็นใยผมมาตลอดคือตั้งแต่ท่านยังไม่ดังจนถึงทุกวันนี้ท่านดังมากท่านก็ยังมีความเมตตากับผมมาตลอด
อืม
มีแบบโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบหาผมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยผม
อืม ตอนนั้นเริ่มศรัทธาท่าน
อ่าศรัทธารักท่านเลยว่ะ
ปัจจุบันเนี่ยพระเกจิที่ยังมีชีวิตอยู่ศรัทธาใครบ้างนอกจากครูบา
อ่าฮะ ครับ นอกจากครูบาอริยชาติพระอาจารย์พยุงศักดิ์วัดป่าแดดนะครับครูบาดวงจันทร์วัดมะกับตอง
อืม
นะครับสำหรับในภาคเหนือนะภาคกลางก็เป็นพระอาจารย์ดิเลกวัดหนองทราย
อ๋อจานเหล็กจานเหล็ก
สุพรรณบุรีครับแล้วก็มีพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงเนี่ยนะฮะทุกรูปที่ผมกล่าวมาเนี่ยเคยมาฉันเพลบ้านผมเคยนิมนต์มา
ระดับนิมนต์พระอาจารย์ต้อม
พระอาจารย์ต้อมมา
เกิดอะไรขึ้นทำไมท่านถึงมาที่นี่
คือตอนนั้นผมนิมนต์ท่านมาเสกที่ดอยสุเทพเพราะท่านเป็นพระที่ฉันง่าย
อ่า
อยู่ง่าย
อ่า
ท่านจะไม่อะไรมากมาย
อะไรไปถึงเราไปศรัทธาพระอาจารย์ต้อมตอนนั้น
ความเมตตาคือเราเห็นท่านนะท่านให้ความเมตตาของลูกศิษย์ทุกชนชั้นเท่ากันหมดพระหลายๆรูปเนี่ยที่ผมไม่ไหว้อย่าว่าแต่นับถือไม่ไหว้เพราะด้วยวัดปฏิบัติของเขาทำให้เราเสื่อมศรัทธาคนวงการพระนะเป็นคนที่วงการมิจฉาชีพทำอะไรไม่ได้เพราะเรารู้เห็นมาแล้วทุกรูปแบบอ้าปากจะเล่านิทานมาเนี่ย
ครับ
เราก็รู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไงอย่างผมเนี่ยกับคนอื่นน่ะจะไม่ได้โดน
อืม
ถ้าจะโดนก็โดนพวกเดียวกันเอง
อ๋อ <laughs> ไว้ใจพี่โจ๊กผมถามเลยดิอนาคต
ไว้ใจ ครับ
อยากจะสร้างอะไรเกี่ยวกับพระอาจารย์ต้อมบ้างไหม
ของพระอาจารย์ต้อมนี่ยังครับแต่ว่าของครูบาริยชาติ
อืม อืม
อ่าของของครูบาริยชาติเนี่ยคือมีมีแผนไว้อยู่ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการ
ครับ อืม
โดยที่ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ดิเลกวัดหนองทรายเมตตาแกะบล็อกพิมพ์ให้
โอ้โห อาจารย์เหล็กโอ้โหไม่ใช่บอกง่ายๆนะ
ผมผมเนี่ยผมไม่ได้เอ่ยปากขอท่านนะแต่ท่านอาจจะรับรู้ในความตั้งใจ
ฮะ อืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งก็ไปเจอไปเจอกันงานที่นครพระอาจารย์เหล็กโยมโจ๊กสร้างเหรียญครูบาอริยชาติเลยเดี๋ยวพระอาจารย์จะแกะพิมพ์ให้
ท่านพูดเองเลยเหรอ
ท่านพูดเองที่แรกผมยังคิดว่าผมหูฝาด
ตบปากรับคำเลยไหม
โอ้โหผมเลยเข้าไปกราบขอบพระคุณเลย
แล้วทุกวันนี้ก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
รอข่าวดี
รอข่าวดีรอข่าวดีรออีกอีกสักแป๊บหนึ่ง
อ่า ตรงนี้ก็คือในส่วนการจัดแสดง
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดใครจะมาเช่าหามาซื้อก็มาซื้อได้
เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเป็นทางการเฉยๆส่วนใหญ่จะเฉพาะแบบคนสนิทสนิทกันที่มาขอดูเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเป็นทางการ
ครับ ในยุคก่อนที่พี่โจ๊กเริ่มเข้าพระใหม่ๆมันก็จะเป็นสังคมเล็กๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเซียนหลายๆคนบอกผมว่าเดี๋ยวนี้ภาพมันเริ่มกว้างขึ้นพี่คิดว่าไงตลาดมันมันมันเปลี่ยนจากสมัยอดีตไหม
ครับ อ่าฮะ ใช่ มันเปลี่ยนไปกว่าผมเนี่ยเป็นคนยุคกลางเก่ากลางใหม่วงการพระเนี่ยทุกวันนี้มันเติบโตขึ้นมากเพราะการเข้าถึงมันง่ายมันมีโซเชียลให้ได้เข้าถึง
ครับ
มันต่างจากแต่ก่อนแต่เพียงแต่ว่าทุกอย่าง
อืม
มันก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยอย่างเมื่อก่อนคนเล่นพระก็คือจะต้องเป็นคนที่ศรัทธาแต่ณปัจจุบันมันมีเรื่องสังคมเรื่องธุรกิจเพราะฉะนั้นคือไอคนที่เล่นด้วยศรัทธาก็ยังมีอยู่แต่คนที่เล่นพระด้วยในแง่ธุรกิจ
ครับ ครับ อืม
มันเยอะขึ้น
ระหว่างคำว่าพ่อค้าพระกับเซียนพระในมุมมองของพี่โจ๊กต่างกันยังไง
คำว่าเซียนพระเนี่ยคือคนที่มีความรู้สามารถซื้อได้ด้วยตัวเองแต่ในขณะที่พ่อค้าพระเนี่ยก็คืออะไรที่มันเป็นกำไร
เอาหมด
เอาหมด
อืม
อ่าซึ่งก็ไม่ผิดทุกอย่างเนี่ยของสำหรับวงการพระเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งแล้วจะก่อสร้างร่างขึ้นมาได้มันจะต้องเป็นทุกส่วนภาคส่วนแบบนี้
ครับ
มาประกอบกันให้เป็นวงการพระให้มันเคลื่อนไหวคือในปัจจุบันเนี่ยมันโลกมันเปลี่ยนไปอย่างผมเมื่อก่อนผมเอาพระลงเว็บไซต์สมัยเมื่อปีสี่สี่เงี้ยมีแต่คนหัวเราะผมมึงบ้าแล้วเขาส่องกันจะตายหาแล้วมึงเอาพระไปลงในเว็บไซต์ใครจะมาซื้อมึงผมก็ปล่อยให้เขาหัวเราะกันไปผมขายพระในเว็บไซต์ได้เยอะมากในช่วงแรกๆโดยที่แรกๆเนี่ยผมจะเดินสนามปกติเว็บไซต์เนี่ยคืออีกหนึ่งช่องทางผม
ทุกวันนี้ความแตกต่างในเรื่องของการขายพระพี่โจ๊กให้ความสำคัญกับออนไลน์มากน้อยขนาดไหน
ทุกวันนี้นะสำหรับออนไลน์ผมให้ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่า
มันไวเมื่อก่อนเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยจะเห็นรูปพระกันที่อยู่ต่างจังหวัดนะเขาถ่ายรูปแล้วก็ส่งจดหมายกว่าจะเห็นพระก็อีกอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม
อ่ากว่าจะโทรหากันแล้วก็ไปหากันก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
อืมยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริง
อ่ายุคสมัยเมื่อก่อนจนต่อมามีอีเมล
ก็ยังไวหน่อยยังดีมาหน่อยอืม
อ่าก็ยังดีหน่อยเวลาได้รูปมาแต่ว่าถ่ายรูปเองไม่ได้ก็ต้องไปวิ่งไปถ่ายรูปที่ร้านถ่ายรูปถ่ายรูปพระเสร็จปุ๊บส่งอีเมล
ทุกวันนี้ยุคสมัยมีไลน์
มันมีไลน์
สามารถ
อ่าถ่ายโพะโชะได้เลย
และปัจจุบันในการสร้างพระเนี่ยผู้สร้างเนี่ยมีบทบาทเยอะมากบทบาทความสำคัญเดี๋ยวนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแค่ขอให้มีผู้สร้างที่ดี
อ่า
เล่นพระ
อ่าฮะ
มันสามารถสร้างได้
อ่าฮะ
นี่มันเรื่องจริงนะ
คือความศรัทธาตัวเกจิก็มีผลระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
พระเกจิรูปนั้นต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะเวลาสร้างออกมาแล้วเนี่ยเวลาถ้าประวัติท่านไม่ดีหมายถึงวัตถุมงคลเสียด้วย
การที่จะมีเกจิที่คนศรัทธามากน้อยลูกศิษย์ลูกหาต้องรวยด้วยมีคนบอกผมอย่างหลายคน
จริงครับจริงส่วนตรงนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
อืม
อย่างถ้าลูกศิษย์รวยเวลาเขาได้วัตถุมงคลไปเขาก็เก็บ
อย่างเหรียญทองคำ
อ่าเก็บไว้บูชากันหมดแต่ถ้าถ้าลูกศิษย์ไม่รวยเขาได้มาเขาก็ขายหมด
อืม รูปแบบการเล่นพระเดี๋ยวนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปไหม
มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนสมัยก่อนต้องประสบการณ์แต่ปัจจุบันก็อย่างที่โกบอก
อย่างพี่โจ๊กเกจิมวลสารผู้สร้าง
ครับ
พิธีดีสี่อย่างนี้พี่โจ๊กให้ความสำคัญจากไหนมากที่สุด
ผมต้องให้เกจิก่อน
เกจิอันดับแรก
อ่าเพราะว่าเราผมสร้างพระเนี่ยผมไม่ได้สร้างนักสร้างพระอาชีพเพราะฉะนั้นผมไม่ได้สร้างในหลวงพ่อหรือครูบาไหนที่ขายได้
อืม
แต่ผมจะสร้างเฉพาะที่ผมศรัทธา
อืม
ต้องศรัทธาก่อน
ครับ
คือคำแบบของโกอ่ะคือผมต้องอินอินกับหลวงพ่อนั่นก่อน
อืม ต้องต้องอิงก่อนอืม
อ่าถ้าไม่อินเนี่ยผมไปผมสร้างไม่ได้
ทีนี้มาย้อนกลับมาถามว่าปัจจุบันเนี่ยการสร้างพระพี่โจ๊กเนี่ย สร้างมากี่รุ่นกี่เกจิแล้ว
ก็มีอันแรกเลยที่ผมสร้างก็คือล็อกเก็ตครูบาศรีวิชัยนะครับรุ่นมหาบารมีหกห้ารุ่นแรกเลยที่ทำจองหมดทั่วทั้งประเทศภายในสิบนาทีเหมือนกันแต่เป็นรุ่นที่ผมทำแล้วขาดทุน
อืม เพราะ
คนเขาเห็นเราหามวลสาร
เออ
ผมเป็นยุคแรกๆเลยในเรื่องเกี่ยวกับมวลสารก็คือรุ่นนี้ใส่มวลสารแบบบ้าบอคอแตกมากเยอะมาก
ครับ <laughs> แปลว่าต้นทุนแพงกว่า
ต้นทุนแพง
อืม
แล้วจำหน่ายหมดเพิ่มพิธีเข้าอีกพอทำมันเสร็จปุ๊บเรารับปากวัดเขาเราทำบุญเท่านี้เท่านี้
อืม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 
พอหักค่าใช้จ่ายแล้วมันไม่ถึงเราเอาตัวเองควักตัวเองไปตามที่เรารับปากไว้ว่าเราต้องทำบุญเท่านี้แล้วต่อมาเหรียญองค์พ่อพระศรีคเนศล้านนาปีหกหกคือคนไปรอรอรับแจกเนี่ยบนดอยสุเทพ
อืม ครับ
ถ้าวัดข้างล่างเรายังเข้าใจได้นะว่าคนเยอะคนสองทุ่มนะคนเต็มบนดอยสุเทพเพื่อรอรับพระ
อืม โอ้โห อืม
มีเข้าแถวแล้วเข้าคิวกันเนี่ยต่อยกันก็มีเพราะแทรกคิวกัน
กระแสดีขนาดนั้นเลยเนาะ
ดีครับดีหมดทั่วประเทศอ่ะปลายปีหกผมทำกฐินครูบาดวงจันทร์วัดมากับตองแล้วก็ปีหกเจ็ดน่ะต้นปีทำขุนแผนย้อนยุคครูบาจันตะวัดหนองช้างคืนตอนกลางปีหกเจ็ดสร้างเหรียญพระพุทธสิหิงค์
เออเออ เฉลี่ยแล้วปีละสองรุ่น
ผมไม่ได้ไปฟิกตัวเองว่าผมจะต้องสร้างปีละเท่าไหร่ไม่ใช่สร้างแล้วหากำไรเข้าตัวเอง
ครับ
เงินที่ได้มาทั้งหมดผมทำบุญหมดเลย
ทุกวันนี้เวลาซื้อหาพระอยากให้ เอฟ ซี ผมดูเรื่องอะไรหนึ่งดูผู้สร้างดูเกจิ
ครับ ต้องดูผู้สร้างด้วยประกอบณปัจจุบันคือถ้าหลวงพ่อไหนที่เราไม่ได้คิดอะไรเราเช่าบูชาด้วยความศรัทธาเราเราก็ไม่ต้องไปสนใจ
ครับ
ราคาจะขึ้นจะลง
อืม
จะถูกจะแพงไม่ต้องไปสนใจแต่ถ้าเราศรัทธาด้วยแล้วเพื่อหวังอนาคตด้วยเราก็ต้องดูประกอบเกจิเรื่องผู้สร้างจำนวนรุ่น
อันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญ
โอ้โห ตอนแรกตั้งใจมาปุ๊บเปิดมาโอ้โหเงินพี่ต้องกองต้องอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วเงินพี่จะกลายเป็นพระที่หายาก
ครับ เป็นพระเป็นทรัพย์สิน
เป็นทรัพย์สิน
คือผมบอกตรงนะผมเป็นคนที่เงินสดไม่ค่อยมี
นั่นก็แปลว่าเซียนพระส่วนใหญ่แล้วจะเก็บเป็นเรื่องของพระวัตถุมงคลมากกว่า
ใช่ ผมนี่จะเป็นพระวัตถุมงคลกับอาหังสา
อ๋อเข้าใจแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่เราเก็บสะสมเป็นพระที่หายากใช่ไหมฮะก็จะมีตู้มุก
<laughs> ครับ ใช่ครับผมใช่ ใช่ครับ ครับ
อ๋อ ผมแอบทราบมาว่าคุณผู้ชมพี่โจ๊กเนี่ยบ้านไหนใครเสียชีวิตเนี่ย
อ่า
บอกว่าพี่โจ๊กเนี่ยใครมาขอใครเสียชีวิตเนี่ย
<laughs> อ่าฮะ
มาได้เลยเรื่องของโลงศพแม้กระทั่ง
อ่า น้ำดื่มฟรี
น้ำดื่มฟรีแม้กระทั่งเอารถไปรับศพ
รถ รถไปรับศพ
คือบ้านไหนเสียชีวิตเนี่ยเซฟอย่างน้อยๆนะหมื่นหนึ่งต้องมี
หมื่นหนึ่งผมทำอย่างนี้มาสี่ปีแล้วคือเราช่วยเขาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอะคือเราคือลดการสูญเสียญาติพี่น้องเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็เสียใจมากพอละ
อืม
คือค่าของเงินมันแต่ละคนมันไม่เท่ากันเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยจากอะไรสมมุติว่ารถไปรับศพเนี่ยเขาเก็บครั้งละสามสี่พัน
อืม
ลงศพอีกใบละสี่ห้าพัน
อืม
เงินเกือบหมื่นสำหรับบางครอบครัวเนี่ยเขาอยู่ได้ครอบครัวเป็นเดือนเดือน
อืม
สำหรับบางคนน่ะเงินหมื่นหนึ่งอ่ะมันจะอาจจะแค่อาหารมื้อเดียว
พี่โจ๊กกำลังจะบอกว่าหนึ่งร้อยบาทของคนมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ผมบอกเลยว่าวันนี้ครบถ้วนชอบมากสไตล์บ้านที่เป็นรีสอร์ท
ครับ ครับ
ในอนาคตพี่โจ๊กบอกว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้อยู่
อ่า อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าภรรยาไม่มีอาชีพ
ใช่
ลูกเต้ายังไม่มีพระ
อ่าฮะ
ที่นี่สามารถค้าขายได้
สามารถสร้างรายได้เพื่อให้มาดูแลครอบครัวดูแลลูกๆต่อจากผมได้
วันหนึ่งสองสามหมื่นก็ยังดีเป็นค่าเช่า
ใช่ ฮะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าผมเป็นคนที่คิดเผื่ออนาคต
อืม อืม พี่โจ๊กคิดว่าพี่ประสบความสำเร็จหรือยัง
ยังครับ
เมื่อไหร่คิดว่าตัวเองพร้อมแล้วถึงใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้
เมื่อทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้คือ
อืม
เรามีบ้านเรามีเงินโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรละตลอดชีวิตแล้วเรามีความรู้ที่เราสามารถที่จะซื้อขายด้วยตัวเราเอง
ครับ อืม
ได้ในทุกๆอย่างที่เราในสายของเรา
พี่โจ๊กอ่ะ
ครับ
สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับอยากจะฝากอะไรกับน้องๆที่อยากจะเข้าวงการพระที่มองว่าหนึ่งพระหาเงินง่าย
ครับ อ่าฮะ
แล้วทุกคนก็อาจจะไม่มีคุณธรรมหรืออะไรต่างๆนานา
อ่าฮะ ครับอ่า
พี่เป็นห่วงเอาที่มุมที่พี่เป็นห่วงแล้วพี่รู้สึกยังไงกับน้องๆครับ
อ่า สิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับสองอย่าง คืออย่าโตเกินวัยให้ให้เวลามันค่อยเป็นค่อยไป
อืม
และสิ่งที่สองคือความรู้เราต้องหาความรู้ให้แน่นวงการพระหาเงินได้ง่ายก็จริงแต่คุณต้องมีความรู้จำผมไว้อย่างครับถ้าคุณมีความรู้เนี่ยคุณจะล้มกี่ครั้งก็ได้แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้คุณล้มได้แค่ครั้งเดียว
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของคุณโจ๊กลำพูนและอาณาจักรของเขา ถือว่ายิ่งใหญ่เอามากๆนะครับ ส่วนตัวผมแล้วนี่ชอบบ้านที่ติดริมแม่น้ำปิงบรรยากาศดีมาก บวกกับครอบครัวและบริวารของคุณโจ๊กที่อบอุ่นทำให้ผมมีความรู้สึกประทับใจกับเทปนี้เป็นอย่างมากครับ คุณผู้ชมครับเทปหน้าอยากให้ผมไปติดตามเซียนพระท่านใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หากว่าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียว และถ้าเกิดอยากให้ผมไปสัมภาษณ์เซียนพระท่านใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ วันนี้รายการเรียกข้าว่าเซียนลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามครับ สวัสดี
เรียกข้าว่าเซียน